8 นาฬิกา 22 นาที มื้อวานครูเว้าโดนหลายจนบ่ 18 โมงครึ่ง ได้บ่ลงมาซ้ำดอก มื้อนี้ก็ไคแน่ 8 นาฬิกา หาลางมื้อก็เอาตั้งแต่อัน 16 นาทีพุ้น หาความเที่ยงตรงบ่ได้ <coughs> เอา อยู่ไสคือว่าอัน มีอิหยัง ท่อน้ำแตกอยู่ไสซั่นจ่อย จ้าโบยอยู่ไส ฮะ โทรเอิ้นช่างออกมาซ่อมให้ เออ ผู้โบยทันใจดี 50 บาท จ่ายไปโลด จ้าโบยซ่อมได้ทันใจ ค่าของต่างหาก <laughs> อันนี้ก็เป็นการดูแลรักษาสิ่งรักษาของ รักษาสิ่งแวดล้อม รักษาภายในโรงเรียนเฮา โรงเรียนเป็นจั่งใด การแวดล้อม สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน แนวใดมันบ่ดี แนวใดมันขี้ร้าย แนวใดมันอัน ต้องได้เบิ่งก็เบิ่ง พากันเบิ่งติล่ะ หม่องใดมันบ่สวยบ่งาม แม่นแท้แม่นแถวตู้ ERC มันมีใบไม้หลายก็กวาดต้อมออกในติ ซุมวงจิตอาสา หรือว่าคาบใดมันพอมีเฮ็ดหยัง ข้างห้องพระครูน่ะบ่แปลนจักเทื่อเด้นั่นน่ะ เบิ่งเอาแนวใดอัน ปัดกวาดออก หม่องใดมันมีขยะ มีขย้อย มีสิ่งสกปรกหม่องใด แขกคนไปย่างไปเบิ่งไปหั้นไปนี่ เขาเจ้ามาเบิ่งมาแยง อันนี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่เป็นทั้งคน เป็นทั้งสัตว์ เป็นทั้งสิ่ง เป็นทั้งของ เป็นทั้งสภาพอากาศ ภูมิอากาศ แน่นไปเบิด อีหยังมันล้อมเฮาอยู่นั่น มันอยู่ใกล้เฮานั่นแหละ เอิ้นว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม เฮาต้องเป็นผู้รักษาสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเฮาอยู่นี่ คันสิ่งแวดล้อมบ่ดี เฮาก็บ่ดีนำ จั่งมันเผาขยะ มันอันควันเต็มอยู่นี่ กลิ่นควันมานี่ สิ่งแวดล้อมทางอากาศ เป็นพิษบ่ดีจั่งซี้ เฮาได้กลิ่นบ่ เฮาได้รับผลกระทบบ่ ก็ได้รับผลกระทบคือกัน เฮาก็สิได้กลิ่นขิว จี่เกิบ เขาเจ้าจี่เกิบอยู่หั่นอยู่นี่ สิ่งแวดล้อมทางเสียง มลพิษทางเสียง พวกอัน ซุมไปรับจ้างอยู่กรุงเทพฯ ย้านกลับมาบ้าน ย้านแต่เขาว่าเจ้าของบ่รวย บ่ได้เงินมาหลาย ก็ซื้อเครื่องเสียงมาเปิดดังๆ บัดยามสิกลับบ้านไป กลับไปกรุงเทพฯ กลับไปทำงานก็ร้อยขายข้าวไป เอาข้าว ร้อยข้าวเปลือกไปขาย พอได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้าน ตอนมาใหม่ๆ เนี่ย ทำท่าคือจั่งได้เงินมาหลาย คือทำท่าคือจั่งรวยซั่นตั๊ว อันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางเสียง มันก็บ่ดี ดังบึ้มบึ้มจนบ่ได้หลับได้นอนพุ้นละ ลางอันก็ได้ สิ่งแวดล้อมทางเสียง สิ่งแวดล้อมทางตา ทางอันนี้ แนมไปเห็นหกอุยุอะยะ คือยังซุมบ่ตัดผมจั่งซั้นละ เฮ็ดอุยุอะยะคือขนหมานี่ก็ โอ้ย เป็นตาฮากใส่เด้ มันนั่งกินข้าวนำกัน เขาย้านอดฮากใส่บ่ได้ก็ อันนั้นก็เป็นสิ่งแวดล้อมทางตาซั่นตั๊ว ทางหูก็คือกัน ทางหู ทางตา ทางจมูก ทางกายก็สิ่งแวดล้อม ความร้อน ความหนาว ความฝนตก ฝนลงจั่งซี้ล่ะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมด้านโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาด โรคอิหยังจั่งซี้ล่ะ รักษาที่เฮาเป็นผู้รักษา รักษาป้องกันตัวเอง เพิ่นให้ใส่หน้ากาก ใส่แมส ใส่นั่นใส่นี่เข้ามาซะก่อน ผู้ติดแล้วก็ติดอีก ก็คือว่านี่เห็นบ่ ยิ่งพวกช่วงนี้ไป รด. บ่ พวกไป รด. ก็ไป นักเรียนก็บางตาลง ไป รด. ไปฝึก รด. ไปนั่นไปนี่ก็ระวังติดมา เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาก็มีปัญหากับการเรียนการศึกษา การเข้าค่ายการหยังหมดตั๊ว เรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางต่างๆ ก็เลยว่าสิให้เฮ็ดถังขยะรักโลก นักเรียนบ้านดงดิบมีจักคนทั้งเบิดเนี่ย ผู้ใดสมัคร ผู้ใดเขียน ผู้ใดสำรวจ ครูสำรวจไว้บ่เบิด โรงเรียนเฮามีเท่าใด เฮ็ดให้มันเบิดทุกคนเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดแหน่ ผู้ใดบ่เฮ็ด พ่อแม่ผู้ใดเฮ็ด วันที่ 9 นี่ให้เรียบร้อยให้เบิด วันที่ 9 เป็นวันเกิดหลวงพ่อ สิมอบถังขยะพิทักษ์โลก รักโลก รักสิ่งแวดล้อมให้ เอานักเรียนบ้านดงดิบซะก่อน มันจั่งได้เข้าไปเฮ็ดง่าย หรือว่าไปซอยกันขุดหลุมขยะ วิธีขุดหลุมขยะก็คือขุดลง 2 ใน 3 ถังขยะมีอยู่ 90 เซนจั่งซี้ ขุดลง 60 เซน จ่งไว้ 30 เซน นี่คือ 2 ใน 3 2 ส่วน 3 นี่แหละวิธีเรียนคณิตศาสตร์ เศษ 2 ส่วน 3 เอา 2 ใน 3 2 ส่วน 3 คือกันเบิดนั่นล่ะ ครูมันสอนบ่เข้าใจซื่อๆ ที่จริงเฮาก็เข้าใจอยู่ ครูบ่เข้าใจ เฮาก็เลยบ่เข้าใจ นี่แหละมูลเหตุของความบ่เข้าใจ ครูสอนบ่เข้าใจซื่อๆดอก เฮาเลยบ่เข้าใจว่าซั่น บาดนี้ก็ขุดลง 2 ส่วน 3 ก็ขุดลง 60 เซน พอได้ตั้งถังได้ ขุดลงส่ำถัง กว้างส่ำถัง หน้ากว้างส่ำถัง ถังเส้นผ่าศูนย์กลางถังจักเซน เส้นผ่าศูนย์กลางคือลากจากขอบหนึ่งไปขอบหนึ่งทางตรงๆ เด้ อยู่กลาง มันต้องผ่านจุดศูนย์กลาง มันจั่งสิเอิ้นว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้ เส้นผ่านศูนย์กลาง คันบ่ถืกผ่านศูนย์กลางมันก็สิเอียง มันก็สิจ๊อกๆ คันสิไปวัดเอามุมหนึ่งมันก็สิกว้างแค่ 80 เซน คันสิไปวัดเอาอีกมุมหนึ่งมันก็สิกว้าง 70 เซน 60 เซนไปคันไปวัดเอาอันซื้อเส้นผ่านจุดศูนย์กลางมันไปเขาก็เลยเอิ้นว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเมตรหนึ่งเขาก็ขุดลงไปกว้างเมตรหนึ่งแต่ตัว กว้างเมตรหนึ่ง เลิก60 เซนแต่ตัวให้ถังโผล่ขึ้นมา30 เซน1ส่วน3ถังโผล่ขึ้นมาเอิ้นว่า1ส่วน3มื้อนี้ เว้าเรื่องคณิตศาสตร์ทุกก็คิดไปนำจินตนาการไปนำเวลาไปขุดเวลาไปบอกพ่อบอกแม่2ส่วน3ให้มันโผล่1ส่วน3เศษกับเศษร่วมกันก็เป็น1 3ส่วน3ก็เป็น1ถังพอดีนี่แหละวิธีเอาไปคิดวิธีเอาไปเรียนเลขก็ได้ เอาอัน2ส่วน3บวก1ส่วน3เท่ากับ3ส่วน3พอดีเต็มถังพอดีเอิ้นว่า1 3ส่วน3 3หาร3เท่ากับ1 1ถังมีเต็มถังแล้วแบ่งออกเป็น3ส่วน แบ่งปันเป็น3พูดว่าไปอันนี้ก็ เอาไปขุด ลงไปแล้วก็ซื้อก้นถังน่ะขุดเป็นจุกโลกลงไปอีกจัก30 เซนก็ได้เฮ็ดเป็นผงลงไปน้อยกว่าถังในบ้านน้อยกว่าก้นถังในบ้านเฮ็ดเป็นแหลมๆลงไป เฮ็ดเป็นผงลงไปให้มันน้อยกว่าก้นถังเพื่อสิรับเศษอาหารเพื่อสิให้มันซึมผ่าน น้ำได้ดีเวลานั้นเฮาเทเศษอาหารลงไปปุ๊บแล้วก็ปิดฝาถังถังสิมีฝาดอกอันนี้เฮ็ดไว้เรียบร้อยเจาะก้นไปเรียบร้อยไม่ได้สิเอาไปติดตั้งซื่อๆเฮ็ดให้มันเป็นหมู่บ้านต้นแบบแล้วก็ให้เป็นอาสาสมัคร รักสิ่งแวดล้อมไปนำตัวตั้งชมรมก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มก็ได้อยู่โรงเรียนนี่ก็ตั้งเป็นอาสาสมัครรักสิ่งแวดล้อมบ้านดงดิบบ้านนั้นบ้านนี้ก็เฮ็ดไป ตั้งกลุ่มให้แม่ครูก็ได้ตั้งกลุ่มจัดตั้งกลุ่มให้เขาบ้านนั้นบ้านนี้ บ้านห้วยยางบ้านใดก็ว่าไปเฮ็ดเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันกลุ่มซอยกันนั่นล่ะแต่ว่ากลุ่มเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี้เฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมีบ่ครูประจำกลุ่มหมู่บ้านก็เฮ็ดซอยออกไปบ้าน ดงแถบก็จังเอาถังไปให้เขาเจ้ามีจักคนบ้านนี่ก็ไปเฮ็ดบ้านดงแถบเฮ็ดซอยกันเฮ็ดเป็นถังขยะ รักลดโลกร้อนเพิ่นว่า อาสาสมัครรักสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมอาสาสมัครรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็น ถังขยะรักโลกร้อนตัวลดโลกร้อนตัวลดบ่เป็นรักลดโลกร้อนเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังว่าลดโลกร้อนพวกนี้มันเกิดสารมีเทนหลายมันเกิดก๊าซมีเทนหลายเกิดการหมักหมมหลาย แม่นแท้แม่นในหน้าเขามันเฮ็ดให้เกิดมีเทนเขาเจ้าว่าเกิดแก๊สมีเทน แก๊สมีเทนนี่ลอยขึ้นไปทั้งชั้นบรรยากาศเกิดไป เป็นครอบโลกอยู่แสงทะลุบ่เข้าบ่ออกเกิดกลายเป็นภาวะโลกร้อนขึ้นมา เกิดเผาโลกร้อนเฮ็ดให้หิมะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ละลายขึ้นไป อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าโลกร้อน ภาวะโลกร้อนแต่ว่าบาดนี้มันโลกพัดเย็นกว่าเก่าแต่เดี๋ยวจักมันเป็นอีหยัง เขาก็เลยเอิ้นว่า climate change บางหันฝรั่งเพิ่นมาเห็นบ่ฝรั่งมาแต่เยอรมันเป็นองค์กรระหว่างประเทศของเยอรมันเพิ่นมาเบิ่ง climate change เรื่อง climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเขาเจ้าให้ความสำคัญส่ำใดเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่โรงเรียน sisaengtham เป็นผู้ซอยเหลือโลกร้อนได้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกจังใดเพิ่นเอิ้นว่า climate change ทางไทยก็เลยเอิ้นว่าสภาวะโลกรวน โลกรวนเด้อบัดพุ้นน่ะ เว้าไปบักหลายหนึ่ง เว้าคราวเดียวหนึ่ง 10 นาทีมันสิเว้าได้หลายเรื่องแท้ อันนี้ก็แต่ว่าย่อลงมาคือเก่าก็คือ การมีจิตอาสา การพิทักษ์โลกร้อน การรักสิ่งแวดล้อม การอาสาสมัครรักสิ่งแวดล้อม พากันเฮ็ด พากันเบิ่ง พากันสร้างให้มันเป็นผลงานของครู เป็นผลงานของนักเรียนขึ้นไป นักเรียนจิตอาสาพระราชทาน นักเรียนจิตอาสารักโลกร้อน ลดโลกร้อน นักเรียนจิตอาสารักสิ่งแวดล้อมจั่งซี้ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นไป ไปเฮ็ดอยู่ในบ้าน นอกจากสิเฮ็ดอยู่โรงเรียนแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่ในบ้านจั่งตั่ว แบ่งแยกขยะ ฮู้จักแยกขยะ การคัดแยกขยะ การ อันนี้มันก็สิมานำกันนั่นล่ะ แยกขยะออก ขยะใดขยะที่มันเน่า ขยะอินทรีย์ เพิ่นว่าขยะเศษอาหาร ขยะที่มันย่อยสลายได้ง่ายก็เทลงในถังนั่นปิดไว้ ขยะที่มันบ่เปื่อยอย่าไปเทลงเด้ มันสิเต็มปุโรอยู่หั่นเด้ บาดนี้มันสิเน่าอยู่หั่น พวกขยะอินทรีย์มัน ขยะอินทรีย์คือขยะพวกจั่งเศษอาหาร เศษข้าว เศษนั่นเศษนี่ แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ค่อยเหลือดอก กินเบิดแอดแสด มันบ่คือทางภาคกลางเขาเจ้ากินข้าวเจ้ากัน ทางไทยกินข้าวเหนียวก็ยังเหลืออยู่ในกระติบคือเก่า โอ้ ทางลาวกินข้าวเหนียวก็อยู่ในกระติบก็คือเก่าอยู่ เศษอาหารก็บ่ค่อยเหลือ เทให้หมากินเมี้ยนเบิด เมี้ยนเมาเบิด อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตก็สิต่างออกไปจากทางเมืองแหน่จักหน่อย อันนี้เฮาเฮ็ดถังขยะขุดหลุมลงนี่เอิ้นว่าถังขยะแบบรักโลกร้อนของคนบ้านนอก ของคนชนบท แต่ว่าคันถังอยู่ในเมืองอาจสิเฮ็ดเป็นอีกแบบหนึ่ง อีกโมเดลหนึ่ง เฮ็ดเป็นใส่ในกะละมังไว้ แล้วก็เจาะน้ำออกเป็นน้ำปุ๋ยหมักออกก็มีคือกัน จั่งค่อยเว้า จั่งค่อยศึกษากันไป แนวใดมันเฮ็ดได้ซ่อยเหลือกันไป ซ่อยเหลือสังคม ซ่อยเหลือชุมชน ซ่อยเหลือสิ่งแวดล้อมเจ้าของกัน มันสิเจริญขึ้นดีขึ้น ดีไปแต่บ้านเฮานี่ล่ะ หมู่ต้นแบบมันสิเกิดไปแต่นี่หลายเรื่องแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ เรื่องการจัดการเรียนการสอน เรื่องการเฮ็ดกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อนั่นเพื่อนี่ มันสิออกเป็นต้นแบบไปหลายอย่างไกล พากันรักษาไว้ให้มันดี เมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ